ครับ เราก็จะมาทำนี้กันครับ เราสร้างบล็อกไว้แล้ว สร้างบล็อกแบบตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะเชื่อมตามตามบล็อกนี้เลยนะครับ วางเหล็กเลยนะครับ บล็อกเราก็สร้างง่ายๆครับ เอาเศษเศษเหล็ก อ่า ก็ใส่ตามช่องนี้เลยนะครับ นี่ตามนี้ครับ ก็จัดให้มันพอดีกัน เสร็จแล้ว อ่า โอเคครับ เสร็จแล้วก็เชื่อมเลยนะครับ ลวดเชื่อมก่อนนะครับ โอเคครับ ลวดเชื่อม ไล่เชื่อมเลยนะครับ ก็แต้มไว้ก่อน แล้วค่อยลากครับ ทีนี้ลากได้เลยนะครับ ลากได้เลย เข้ามาใกล้ๆครับ ให้เห็นรอยเชื่อม เข้ามา เข้ามาตรงนี้ ซูมเข้ามาตรงนี้ เออ ที่พ่อแต้มลากยาวไม่ได้ครับ จืดยก จืดยกครับ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ถูกไหมเสร็จแล้วครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว เราจะทำแบบนี้มันจะเสร็จ เสร็จเร็วนะครับ เราทำหกชุดนะครับ ตัวนี้เราทำเป็นต้นแบบไว้แล้วหนึ่งชุด เสร็จแล้วเหลืออยู่ห้าชุด ทีนี้เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเหล็กที่ผมก็ตัดไว้เป็นตามขนาดตามแบบไว้เรียบร้อยนะครับ ไว้เรียบร้อย อ่ะมาชุดที่สองครับ ชุดที่สองก็วางเลยครับ จัดให้ได้ตาม ตามล็อก ทำขาอ่างล้าง ล้างล้างมือครับ ล้างมือ ล้างหน้าก็ได้ ใส่ จัดให้พอดีกับต้นแบบ โอเค เมื่อได้พอดีกับต้นแบบเสร็จ เชื่อมได้เลย แต้มไว้ก่อนนะครับ ย้ำว่า แต้ม เห็นไหม รู้สึกว่ามันดันอยู่ นิดนึง ดัน เออ โอเค แต้มไว้ก่อน แล้วค่อยลาก ลากเลยครับ ซูมตรงเชื่อม โอเคครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ